ครับสวัสดีครับผมมาพบกับผมดิโตสาย Channel นะครับ วันนี้เราจะมาสอนลงวิหารใต้น้ำนะครับ แบบเป็นเซิร์ฟนะเป็นเซิร์ฟ โอเคครับ ไปสอนกันเลยครับ ให้กด play นะครับ แล้วก็สร้างเซิร์ฟตรงนี้ แล้วก็กดที่อะไรอ่านไม่ออกแล้วก็ ก็ทำเป็นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าจะเล่นแบบสวิวว่า ก็กลับ ก็ปรับแบบมีชีวิตนะครับ แต่ผมจะเครียทีฟนะครับ อ่ะไม่ได้เครียทีฟ ว่ามันจะเป็นชื่ออย่างเงี้ยนะครับมันแล้วก็จะมีลูกศรตรงนี้ใช่ไหมครับ โอ้ไม่ ก็ให้เรา มาที่ O C E A N เนี่ยครับเนี่ย ครับ กด play ไปเลยนะครับ ก็จะได้เป็นรูปอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งซีดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ฟอนต์นึกเอ้ยไม่ใช่ฟอนต์นี่นั่นก็เป็นโลกนะครับ ก็กด play ไปเลยนะครับ นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง ใช่ไหม ทำไมนานจังเลย ปลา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 ทีลาทีลา ปลาปลาปลาตุ้ย แล้วก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ เขาใกล้เข้ามาแล้วปั๊บเต็มหู ครับผมก็ได้ลง shader นะครับ ครับ มันก็จะเกิดมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เราหันหน้า เออ นี่ครับ หันหน้าไปทางนี้นะ หันกลับหลังนะครับ เดี๋ยวขอเตรียมดาบ เอาลูกธนูก็ได้ เอาทิ้งเลย ครับ คุณก็จะเห็นเกาะตรงนั้นใช่ไหมครับ นะครับ ก็ตรงนั้นครับ เดี๋ยวขอเตรียมยาก่อนครับ เพราะว่ามันมองไม่เห็น นะครับ เออ นะครับ มันก็จะเป็นไงล่ะ ดื่มยานะครับ นะครับ นี่ครับ มันมีจริงๆนะครับ มันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ นะครับ มันจะอยู่แถวนี้แหละครับ นั่นไงครับ ถ้าแหลกก็ต้องขออภัยนะครับ ผมบอก ผมบอกเลย ถ้าลงอย่างนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะพาไปดูหัวหน้ามันนะ เฮ้ย เฮ้ย มันต่อสู้กับปลาหมึก โหสุดเจ๋ง แหลกขออภัยด้วยนะครับ นะครับ แม่สื่อมันนะครับ ยังไงครับ นี่ครับ หัวหน้ามันนะครับ หรือว่าอะไร นะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ